บทที่ 79 ถ้าผมทายไม่ผิด จิกเม่สนทนาต่อไป ทุกคนเริ่มออกเดินทาง อีกราวๆ10 กิโลเมตรจึงจะเข้าเมืองหลวง นครศักดิ์สิทธิ์ที่พวกจาริกแสวงบุญและชาวธิเบตทุกคนมุ่งมาดปรารถนาจะมาเยือนให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต ทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ที่ล้อมด้วยต้นวิลโลคือทุ่งเลี้ยงม้าของดาไลลามะ ผ่านไปช้าๆตามย่างก้าวที่เขาก้าวเดิน จิกเม่รู้สึกสุขสมรื่นในอารมณ์จนบอกไม่ถูก บัดนี้เขามาถึงนครศักดิ์สิทธิ์แล้วแม้จะผ่านอุปสรรคขวากหนามความโศกเศร้าอย่างไร เขาก็มาถึง ทุกย่างก้าวสองเท้าพาตัวเองใกล้เข้าไปเรื่อยๆ คุงเกอคงจะยังไม่มีเมียแล้วก็คงจะต้องมีใจกับเมมซาฮิบมานานมากจริงๆนะครับซาฮิบผมไม่ได้พูดเล่นเลย ริมฝีปากบางได้รูปเม้มนิ่งท่าทีเจ้าตัวเหมือนจะสำรวมกริยาวาจา หากนิมิตรู้ใจนาย ก็แสงตาบอกโธ่เอ้ยซาฮิบ ของที่คุงเกอจัดมานีนาเหมือนของที่เจ้าบ่าวจัดให้เจ้าสาวก่อนเข้าพิธีแต่งงานนะขอรับซาฮิบ <laughs> คราวนี้คนสนิทเห็น นายหันขวับ เสียงชายชาวธิเบตหัวเราะ จิกเม่ดูจะไม่รู้ไม่เข้าใจอะไรเลย เจ้าบ่าวจะส่งเสื้อสวยตัดเย็บจากผ้าไหมทอยกดอกแบบนั้นแหละครับ เครื่องประดับผมอย่างนั้นที่พวกเราเรียกว่าปาดรูกำไลแหวนเพชรนิลจินดา เสียงคนพูดชักจะครื้นเครงเข้าทุกทีจนนิมิตใจคอไม่สบายเมื่อไรจิกเม่จะคลายอารมณ์เคลิ้มแบบนี้สักที จริงๆนะครับซาฮิบขาดอย่างเดียวขาดอย่างเดียว ขบวนที่คุงเกอส่งมารับเมมซาฮิบนี่ไม่มีคนถือลูกศรสีต่างๆที่ประดับด้วยกระจกสีหยกแล้วก็ไข่มุกเท่านั้นแหละ เอามาทำไม คิ้วเข้มขมวดเขม็ง เอาก็เอามาเหน็บหลังเจ้าสาวสิขอรับซาฮิบเอาลูกศรเหน็บหลังแล้วก็แกะหยกไปวางบนศีรษะเจ้าสาวเป็นสัญลักษณ์ว่า วิญญาณของเจ้าบ่าวครอบครองเจ้าสาวแล้ว ซาฮิบ นิมิตพึมพำ ร่างสูงก้าวรี่จนหนุ่มน้อยแทบจะต้องวิ่งตามไปให้ทันเสียงจิกเม่ร้องเพลงหงุงหงิง ซอเดนหรือสถูปขนาดใหญ่3แห่งเรียงรายอยู่ข้างหน้า พระสงฆ์สวมจีวรสีคร่ำก้าวเดินผ่านประตูโค้งไปยังด้านในข้างหน้านั้นถนนสายกว้างตัดตรง ไกลออกไป บ้านเรือนชานเมืองหลังคาแบบเตี้ยสร้างจากหินภูเขาเริ่มปรากฏเรียงรายสองฟากฝั่ง ธงคาถาโบกอยู่เหนือหลังคาบ้านทุกหลังก็ว่าได้ พระราชวังโปตาลาดูตระหง่านยิ่งใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆณที่นี้ คือทางเข้านครศักดิ์สิทธิ์ คิชันอยากจะเรียกว่าประตูเมือง ไม่มีทหารไม่มีเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าออกนอกจากขอทานไม่กี่คนที่ยื่นมือขอเงินกับผู้ผ่านไปมา พวกจาริกแสวงบุญดูหนาตามากขึ้น จาฮิบ นิมิตแทบจะกระโดดจนตัวลอยเสียงกระดิ่ง ร่างสูงชะงักท่ามกลางสายลมหนาวเหน็บและฟากฟ้าสว่างสดใส แม้จะใกล้เวลาบ่ายจัด ชายหนุ่มได้ยินเสียงแหลมใสชัดเจน คุณเกอ จิกเม่วิ่งตามมาส่งข่าว ขบวนของคุณเกอมาแล้วขอรับนายทหารบอกผม คิชันมองท้องฟ้า แสงแดดที่พ่ายแพ้ต่อความหนาวเย็นของอากาศยังสว่างเรืองเรื่อโดยเฉพาะเบื้องบนโน้นขึ้นไปนั้นแสงแดดสีทองที่อาบทุกซอกทุกมุมกระทั่งบรรยากาศรายรอบให้สุกปลั่งวาววามจนสายตาพร่างพราย ชายหนุ่มเพิ่งจะสำเนียกถึงความหมายแห่งคำว่าสว่างพร่างพรายณบัดนี้ณที่นี้อย่างชัดแจ้ง ฉับพลันทันใดคิชันก็นึกถึงแม่น้ำยาลุงชังโป หรือแม่น้ำพรหมบุตรที่จิกเม่แปลให้ฟังว่าสายธารแห่งเกล็ดแก้ว สายธารที่มีน้ำเขียวใส ดุจดังหยกเนื้อดีที่สะท้อนแสงแดดสีทองยามเริงร่า ไหลหลั่งผ่านกรวดหินดินทรายใต้น้ำ เสียงระฆังหรือกระดิ่งก็เหลือเดาใกล้เข้ามาทุกที คิชันรู้สึกไปทีเดียวว่าหัวใจของเขาเต้นเร่าเต้นแรงยิ่งขึ้นเป็นลำดับ ตื่นเต้น แน่นอน หากพร้อมกันไป ก็คืออึดอัดขัดข้องไม่ใช่จากอากาศอันบางเบาเนื่องจากอยู่บนที่สูงเขารู้ เอียริสยังคงนั่งอยู่บนหลังม้า ร่างระหงโปร่งบางอยู่ในชุดหญิงผู้ดีจากลาซาเด่นเป็นสง่างดงามยามเมื่อแสงแดดสีทองลูบไล้ฉาบฉายทั่วร่าง ขบวนเดินทางข้างหน้าไม่ใช่ใครอื่นหญิงสาวรู้ ด้วยนายทหารผู้นำทางกระตุ้นม้าตัวที่ขับขี่ให้ออกวิ่งแล่นลิ่นไปข้างหน้า ไฮโนริชเองก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจเสียจนพูดอะไรไม่ออกขบวนข้างหน้าใกล้เข้ามาทุกทีทหารบนหลังม้า แล้วจึงถึงบุรุษร่างสันทัดที่กำลังชักม้าเข้ามาหา จางยิมปากึนเปล่า เอียริสทวนนามนั้นในใจ แม้ไม่เห็นรอยยิ้มหญิงสาวก็ยังคงจำเขาไม่ได้ ก็หลายปีเต็มที คนบนหลังม้าที่ใกล้เข้ามาทุกทีสวมเสื้อคลุมตัวยาวรองเท้าหุ้มแข้งสูงคนใช้6 คน เดินเท้าขนาบข้างทั้งซ้ายขวา พนักงานเป่าประกาศร้องบอกให้คนเดินถนนรู้ถึงการเดินทางมาของเจ้านาย คงเกอผู้อำนวยการโรงไฟฟ้าของลาซา คนเดินถนนถอดหมวกค้อมกายต่ำและแลบลิ้นยาวเป็นการแสดงคารวะโดยมารยาทของประเพณีท้องถิ่น เอียริสถ้อยสำเนียงนั้นเหมือนจะเรียกวันคืนอันเนิ่นนานผ่านพ้นกาลเวลาแห่งอดีตซึ่งหญิงสาวคิดว่าได้หายสูญให้หวนกลับ การเคลื่อนย้ายแห่งกาลเวลาที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่าจะคืนมาให้ได้สัมผัส หน่วยตาทั้งคู่ของหญิงสาวพลันเอิบอาบไปด้วยน้ำใสที่ซึมซาบจนรู้สึก ครั้งนั้นทุกคนยังพร้อมหน้าพร้อมตาโดยเฉพาะพ่อ เอียริสยังคงนั่งนิ่งไม่ไหวติง สองตาจับแนวนิ่งไปข้างหน้าแม้เมื่อร่างสันทัดบนหลังม้าจะขยับเลื่อนลงมายืนบนพื้น จังกิมปากินเปล่า รวบผมยาวดำเป็นมันมุ่นไว้เรียบร้อยตามประเพณีที่หูซ้ายมีต่างหูทองประดับพลอยสีฟ้าอมเขียว ยาวระยะบ่งบอกถึงฐานันดรของตน ไฮโนลิชเป็นฝ่ายก้าวลงมาก่อนขณะเดียวกันร่างสูงของคนข้างหลังก้าวล้ำขึ้นมาเคียงเจ้าของถิ่น เป็นผู้หัวเราะขึ้นก่อนแล้วจึงค้อมกายพร้อมกล่าว ขอต้อนรับมิตรเก่าสู่ลาซา ผ้าแถบไหมสีขาวที่ใช้ในการทักทายกราบไหว้บูชาตามประเพณีถูกยื่นมาข้างหน้า นั่นแหละไฮนริชจึงโต้ตอบอย่างยินดีด้วยเสียงพร่าพรายเต็มที ด้วยความยินดีและขอบใจในไมตรีจิตอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ เสียดายผมไม่มีกาต้าหรือว่าแถบผ้าไหมมาคารวะพระท่านตามประเพณี คิชัน จังกิมปาค้อมคำนับมิตรเก่าอีกคนก่อนจะยื่นแถบผ้าไหมแล้วจึงหันกลับไปหาหญิงสาวสวยบนหลังม้า จิกเม่ค่อยๆเงยหน้า เขาค้อมกายแลบลิ้นคารวะคุงเกอ แล้วและทันจะเห็นอะไรบางอย่างที่คิดว่าจะได้เห็นคาดคะเนล่วงหน้ามาแล้วว่าจะเห็น แน่ชัดจนสิ้นสงสัย ในตาของคุงเกอวาบไวฉาบฉายด้วยความปิติยินดีลึกซึ้งดื่มด่ำล้ำลึกเสียยิ่งกว่าภาษาพูดเป็นไหนๆเอียริส จังยิมปากึมเปล่าเอ่ยนามนั้นภาพหญิงสาวสวยในเครื่องแต่งกายตามประเพณีของสตรีมีสกุลของลาซาบนหลังม้าตรงหน้าเขา ดุจดังความฝัน ความฝันที่ชายหนุ่มไม่ได้คาดคิดมาเลย โธ่เอ้ยก็ใครล่ะจะคิดว่าและนึกสงสัยว่าสาวน้อยคนสวยที่พบกันนานเนิ่นมาแล้วที่ตนฝันใฝ่เก็บไว้ในใจ ในสำนึกอย่างชื่นชมยินดีจะมาปรากฏกายอย่างไม่ได้คาดฝันมาก่อน สาวน้อยเด็กๆคนนั้นคือคนเดียวกับหญิงสาวสวยคนนี้ คนที่เขาสุดแสนจะดีใจเมื่อได้ข่าวคราวการเดินทางของหล่อน ความปิติฉาบฉายออกมาวาบไวในหน่วยตาของชายหนุ่มแทบจะลืมสิ้นว่ามีใครต่อใครรายล้อมจับจ้องเขาแทบทุกอิริยาบถ ขอต้อนรับสู่กรุงลาซา ชายหนุ่มยื่นกาต้าผ้าไหมสีขาวไปข้างหน้า ถ้าคุณไม่รังเกียจเราจะขี่ม้าเข้าเมืองด้วยกัน เอียริสยิ้มพราย เมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็ไม่ลืมกริยาวาจาที่แสนจะอบอุ่นและเปี่ยมไปด้วยไมตรีจิตของชายหนุ่มผู้นี้โดยเฉพาะยิ้มกว้างและในตาดำเปล่งประกายวาวาบราวกับจะแข่งสีทองจากดวงตะวันและหลังคาพระราชวังโปตาลาที่ระยิบระยับจับตา ม้าสองตัวเหยาะย่างเคียงกันช้าๆขบวนนำอันประกอบด้วยทหารบนหลังม้าและคนป่าวประกาศเริ่มร้องบอกผู้คนตามถนนให้เปิดทางสำหรับแขกเมืองของคุงเกอ คนใช้ที่เดินตามมาข้างหลังเดินเป็นระเบียบเรียบร้อยท่ามกลางแสงแดดยามบ่ายจัดที่ไม่อาจทัดทานความหนาวเย็นของอากาศ เอียริสอยากจะคิดว่าหล่อนกำลังอยู่ในความฝัน ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างที่สุดที่คุณรับของขวัญและยิ่งแต่งตัวตามประเพณีของเราเข้าเมืองด้วยกันเป็นครั้งแรก ภาษาอังกฤษของจังยิมปายังไพเราะสนอหูเฉกเช่นที่เคยได้ยินมาก่อน คุณคงได้รับจดหมายจากผมที่มีไปถึงคุณหมอชไนเดอร์ ค่ะพ่อเคยเล่าให้ฟังพูดถึงทุกครั้งจนสงครามเกิดข่าวคราวของคุณถึงได้เงียบหายไป เสียงเอียริสพร่าพรายไปถนัดใจ ผมกำลังคิดจะไปเรียนต่ออยู่เหมือนกันถ้าไม่ติดสงครามระบบการไปรษณีย์ของเรายังล่าช้าล้าหลังมากกว่าแต่ก็ต้องนึกถึงภูมิประเทศด้วย ชายหนุ่มแย้มยิ้มแสงตาพลอยเกษม ให้เรากลับไปถึงที่พักกันซะก่อนแล้วค่อยปรึกษาหารือเรื่องคุณพ่อของคุณมีรายละเอียดมากมายที่คุณและพี่ชายจะต้องช่วยกันคิดช่วยกันตัดสินใจ จังยิมปาทอดเสียงอ่อนโยน ตอนนี้ผมจะบอกให้คุณสบายใจซะก่อน ว่าคุณพ่อของคุณยังมีชีวิตอยู่ท่านยังอยู่ กล่าวจบชายหนุ่มก็ต้องมองตรงในตาสีน้ำเงินเข้มล้ำลึกที่เบิกกว้าง มีน้ำใสวาววับเต็มเอ่อขึ้นมาทันควัน ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณนะคะคุงเกอ หญิงสาวมิทันได้กล่าวจนจบประโยคคนบนหลังม้าที่เหยาะย่างเคียงมาก็เอ่ยขัดขึ้นซะก่อน ให้คนอื่นเขาเรียกผมว่าคุงเกอก็แล้วกันสำหรับเราผมก็คือจังยิมปาคนเดิมที่เคยนั่งให้คุณเขียนรูปเคยได้รับความเมตตากรุณาจากคุณน้าเจนของคุณที่ลอนดอน ให้ได้พักพิงกินอยู่กับครอบครัวของท่านที่จะไม่ลืมก็คือน้ำใจไมตรีจากคุณพ่อคุณแม่ของคุณ ชายหนุ่มยังไม่ละสายตาจากดวงหน้าเรียวรีที่ดูเป็นนวลสะอ้านจากสายลมและแสงแดด โดยเฉพาะคุณ ถ้าไม่ติดสงครามเราคงได้พบกันก่อนหน้านี้หลายปีผมกะใจตัวเองแล้วว่า ยังไงยังไงก็ต้องกลับไปที่นู่นไปเรียนไปพบคุณอีก ผิวแก้มของเอียริสผะผ่าวขึ้นนิด นิดเดียวเท่านั้นเพราะตั้งสติไม่มั่นหน่วยตาทั้งคู่จึงมีแววเขินอย่างช่วยไม่ได้เนื่องจากกริยาวาจาและแสงตาของคู่สนทนา หน่วยตาที่ดูวาบไว คล้ายมีกระจกเงารับแสงแดดสีทองอบอุ่นในยามเย็นสะท้อนเข้าไปฉายที่นั่นหญิงสาวค่อยๆทอดถอนใจใหญ่พอไม่ให้บุรุษหนุ่มรุ่นราวคราวเดียวกับพี่ชายคนโตได้รู้สึก พร้อมกัน ก็อดที่จะตวัดปลายตาไปทางม้าอีกตัวหนึ่งซึ่งเหยาะย่างเยื้องลงไปทางด้านซ้ายมือไม่ได้ อีกครั้งที่เอียริสต้องเมินหนีความคมของในตาคู่ที่จับจ้องแน่วนิ่งแทบจะไม่กระพริบมายังหล่อนตั้งแต่เมื่อไหร่ก็หารู้ไม่ ความคมที่ประจุไว้ด้วยประกายไฟอย่างที่หญิงสาวไม่เคยเห็นมาก่อนสีหน้าสีตา คิชันซาลิมอักบาเหมือนทะเลที่กำลังบ้าคลั่งก็คงจะไม่ผิดนัก ความรู้สึกของหญิงสาวยังคงอื้ออึงอ่อนอวนสับสน ไหนจากข่าวคราวของบิดาที่เมื่อได้ยินแล้วน้ำตาก็โอ่ล้นท้นขึ้นมาปีติยินดีแม้จะยังไม่รู้รายละเอียด ไหนจากการต้อนรับด้วยไมตรีจิตอันดื่มด่ำล้ำลึกจนเกิดอารมณ์วูบวาบหวั่นไหวไปบ้างอย่างช่วยไม่ได้ พร้อมกันก็ยังมีความสับสนไม่แน่ใจในอะไรบางอย่างอันเกาะกินใจมาช้านาน นานเนิ่นนับปีที่นับวันจะล้ำลึกลึกซึ้งยิ่งขึ้นก่อความสับสนอลหม่านมากกว่าเก่า หญิงสาวทอดสายตาไปข้างหน้าหัวใจเต้นเร่าเต้นแรงยิ่งขึ้นทุกที ไม่นานเลยขบวนเดินทางก็ผ่านแนวกำแพงหินยาวเหยียด จบ บทที่ 79 เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้กรุณากดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และท่านสามารถแสดงความคิดเห็นคำแนะนำติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ขอบคุณค่ะ